ล่าสุดค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเบม่อนด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆค่ะ ชนะรางวัล HOT SAUCE ได้อันดับที่ 1 กับรางวัล INKIGAYO HOT STAGE นะคะ ซึ่งก็จะเกิดจากการโหวตของมอนซี่ทุกคนนั่นเอง เป็นรางวัลที่ให้แฟนคลับโหวต stage ของสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองทุกคนเก่งมากๆค่ะ และก็ล่าสุดค่ะก็มีรูปภาพถือถ้วยกันน่ารักมากมาย ได้ถ้วยกระป๋อแล้วจ้าแม่แม่มอนซี่ก็เก่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกันโหวตค่ะ ซึ่งรางวัลนี้คือมันเป็นรางวัลเกี่ยวกับการโหวตนะคะ แล้วก็ขอบคุณเบม่อนน้องๆทำงานหนักมากๆ พวกหนู7คนแล้วกันนะเหมาะสมที่จะได้รางวัลค่ะ รอน้องรามิกลับมา เท่านี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ เก่งทั้งแฟนคลับและก็ศิลปินเลย แล้วก็วันนี้นะคะกับการขึ้นทำการแสดงค่ะเรียกได้ว่าน่ารักและก็ทรงพลังมากๆ SBS Pop X INKIGAYO วันนี้เด็กๆก็มาด้วยลุคที่ดีงามสุดๆไปเลย น้องชิกิต้าเสื้อสีขาวกางเกงยีนรองเท้าแดง วันนี้พี่อายอนมาด้วยลุคผมใหม่ไฮไลท์เลิศเวอร์ค่ะชูหน้าท้องแบนราบ น้องโรรามาด้วยเสื้อน้ำเงินนะคะ อาสาเสื้อสีชมพูน้องเพลลุคสีเขียวค่ะ เสื้อคลุมเขียวแขนสั้น น้องลูกกาก็เท่มากๆนะคะ ใส่เสื้อสีเหลือง วันนี้เด็กๆน่ารักมาด้วยลุคสปอร์ตชิลๆประมาณนั้นค่ะเรียกได้ว่า HOT SAUCE ก็ยังคงคอนเซปต์นะจ๊ะ มีความน่ารักสดใสขี้เล่น มีภาพเบื้องหลังนะคะ น้องๆจากรายการ SBS INKIGAYO มาด้วยท่านั่งคือปังไม่ไหว ก็ยังมีรูปภาพของน้องๆเบม่อนนะคะ จาก CulTwoShow มารายการวิทยุมาลงรูปภาพน่ารักกันทุกคนเลย น้องชี้หลับตาปีเลยนะจ๊ะลูก ล่าสุดยินดีกับน้องๆเบม่อนด้วยนะคะ